สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เที่ยวน้ำของจุดจบกับ การเดินทางนะครับก็เข้า บ้านนา นะครับไป ตรงทางบริเวณ แยกบางอ้อบ้านนาเลยนะครับซึ่ง เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนะครับเราขออนุญาตแวะกินหมูปิ้งกันก่อนนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับก็คือทางที่จะแยกไปน้ำตกกระอางน้ำตกสลัดไดนะครับผานางดำอะไรทางนั้นเลยนะครับก็ ปกติถ้าผมไปน้ำตกกระอางเนี่ย น้ำตกสลัดไดเนี่ยผมก็จะแวะกินตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปซื้ออีกชุดหนึ่งนะครับที่ตรงบริเวณทางเข้าน้ำตกนะครับแล้วก่อนที่จะขึ้นไปนะครับซึ่ง ว่ากันแล้วเนี่ยตรงบริเวณนี้เป็นมุมวิวที่ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับก็คือว่ามันเป็นแบบนะ มองเห็นเป็นยอดเขานะครับแล้ววันที่ไปเนี่ย ฝนตกนะครับเมฆก็จะเยอะนิดนึงนะครับเหนือภูเขาเนี่ย สวยงามเลยนะครับตรงบริเวณขาวๆนั่นนะครับก็คือผานางดำนะครับ แถวๆนั้นนะ ก็ขับรถมาอีกสักนิดนึงนะครับก็จะถึงบริเวณน้ำตกเจ็ดคตแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ไกลจากตรง ถ้าจำไม่ผิดนะครับจากตรงแยกที่เรากินข้าวมาตะกี้ก็ประมาณสัก10กว่ากิโลนะแค่นั้นเองนะครับ โอเคเราไป ถ่ายรูปไปเดินป่า เล่นน้ำกันที่น้ำตกเจ็ดคตกันครับ
ร้อน นี่ ถึงแล้วนะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปถ่าย รูปกันวันนี้ตอนนี้ 9 โมงจะครึ่งละ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แดดดีด้วยเนี่ยน่าจะมีผีเสื้อออก ไป เยอะอยู่นะ พอคนไม่เท่าไหร่ ก็เลย สะดวกนิดนึงนะครับแต่ว่าคนเริ่มทยอยมาแล้วครับ เดี๋ยวจะเข้าทางเดินมืดๆนิดนึงนะ เดี๋ยว เรายังไม่ได้เปลี่ยน เลนส์ มาไว้ถ่ายมาโครเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติ โป่งก้อนเส้านะครับเจ็ดคต ก็เขาเปลี่ยนมาเป็นอุทยานแล้วนะ แต่ว่าฝั่ง แผงคอสวยด้วย ว่าแล้วเราเปลี่ยนเลนส์ดีกว่าเดี๋ยว ว่าเจอ เริ่มเจอเห็ดแล้วเนี่ย เดี๋ยว ขากลับค่อยถ่ายน้ำตกนะตอนนี้มาเปลี่ยนเลนส์ไว้ถ่ายมาโครก่อนดีกว่า นี่ ไอเทม เอา ยายแกะเทอร์โบมาด้วย โอ้ วันนี้มาพื้นแฉะนะน่าจะ ฝนเพิ่ง หยุดตกนะครับ เสียงน้ำดีนะแต่น้ำยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่ โอ้ยอะไร ฮะนี่พามาดูอันนี้ กอบัลเริ่มเลย เห็นไหม เพียบเลยนะครับ แล้วก็ตรงโน้นน่ะ กำลังเกิดใหม่นะก็คือยังเป็นดอกเล็กๆอยู่เลยแต่ตรงนี้เนี่ย เริ่มใหญ่แล้วก็มีบางส่วนที่ บานไปแล้วนะครับมีทั้งสีแดงสีส้มสีส้มก็จะเป็น ผลสวยๆหน่อยนะ ส่วนสีแดงนี่ด้านบนขึ้นไปเต็มเลยนะ ก็ มันจะมีเฉพาะช่วงหน้าฝนนะครับ แล้วก็ เยอะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณความชื้นด้วย ความชื้น ความร้อน อากาศนะ ก็จะทำให้เห็ดเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ เนี่ยเราก็มาดูกัน โว้ว น้ำเยอะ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  มาถึงจุดนี้ก็ ใกล้จะถึงแล้วล่ะมีเชือกมาไว้ให้ ช่วย เดินด้วยนะครับ โอ้ยยุงกัด ไป มันฟองน้ำตก ไม่หนีด้วย ไม่หนีด้วย เมื่อเรามาถึงเดินมาถึงตรงนี้ก็แปลว่ามันใกล้จะถึงแล้วนะครับ เพราะที่ไหน <laughs> น่าจะได้สักครึ่งทางแค่นั้นเองตรงนี้ก็มีเห็ดแชมเปญสีแดงสดใสสวยเชียว ตรง บริเวณโซนเนี้ย นะ คือ ผมเคยเจอ เห็ดแชมเปญที่เป็นสีขาวอยู่แถวๆนี้นะครับ ก็ไม่แน่ว่าปีนี้เรา อาจจะโชคดีหรือเปล่า แต่ดูแล้ว เหมือน รอบนี้ที่มาเนี่ยมัน ขึ้น แบบ กระปิบกระปอยบางจุดเยอะ จุดน้อยไม่ได้แบบว่า เจอแบบ ตลอดทางนะ นี่เราเดินมาได้ชั่วโมงนะตอนนี้ 10:30 นะครับ เรามาถึงตอน 9:30 นะ ซึ่งก็ ไม่ได้เหนื่อยอะไรนะไม่ได้เดินยากอะไรเราก็ คือเราแวะถ่ายรูป อะไรไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะไม่รู้สึกอะไร เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงนะก็จะถึงแล้วแหละ ตรง บริเวณทางนี้เราเดิน เลาะๆไปตามเนี้ยนะ เดี๋ยวจะไปถึงน้ำตกตรงบริเวณด้านในนะครับเดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปต่อข้างบนด้วย รอบนี้ใช่ไหมเพราะว่า มารอบนี้เรา เตรียมพร้อมพอสมควรนะครับแวะกิน ข้าวเหนียวไปแล้วเรามาถึงละ ได้ยินเสียงกันไหม โอ้น้ำเยอะทีเดียว แล้วมนุษย์หายไปไหนกันหมด เมื่อกี้ก็มีสาวๆกลุ่มหนึ่ง วิ่งไปอุ้ยน้ำเยอะว่ะ โห โอเค เยอะๆเพราะว่าทุกทีเนี่ยตรงเนี้ยจะไม่ค่อยมีนะ แต่ตรงนู้นมีเราเยอะเลย เอ้ผมว่าตอนมาผมเห็นคนมาเยอะนะทำไมเข้ามาข้างในแล้วมัน ไม่เจอใครเลยวะ อ้อ น้ำตกนี้ มีเราแค่คนเดียว สวยแล้ว ตอนนี้เที่ยง <laughs> ฝนตก นี่ เดี๋ยวไปหาจุดที่มัน นั่งถ่ายรูปแล้วก็หลบฝนได้ดีกว่า กล้องผมมัน ไม่กระเป๋าผมมันกันน้ำได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ นี่ฉะนั้นเดี๋ยว ไปหาจุดที่แบบว่า ปลอดภัยปลอดภัยเดี๋ยว น้ำก็ไม่ได้เอาลงมาไม่ได้เอาเข้ามาเป็น